สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับขอจอดรถเลยนะครับเด้อขอบคุณครับผม นะครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เดินทางมาบ้านพ่ออ้วนนะพี่น้อง บ่าวเฒ่ามวนเสียงนกเขาขันไหมครับท่านผู้ชม นะครับ จอดรถหน้าบ้านเพิ่นนะครับนกเขาเพิ่นไล่หลาย นะครับ เสียงนกเขานี่ขันมวนพี่น้อง นะครับ นี่แต่เสียงนกเขานะครับขอจอดรถหน้าบ้านเพิ่นนะครับท่านผู้ชม บ่ได้เข้าไปในซอยบ้านพ่ออ้วนนะครับซอยแคบนะครับ คุณนะครับผม กุ๊ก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  ไปครับท่านผู้ชม <coughs> เข้าไปบ้านพ่ออ้วนน้ำกัน นะครับ แดดครับมื้อนี้นะครับผมหลังจากฝนตกมาสองวันสามวันแล้ว นะครับท่านผู้ชม เลขวิ่งพ่ออ้วนก็ถือว่าแม่นนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเพิ่นให้เจ็ดกับเก้านะครับ เก้ามาเก้าศูนย์นะครับท่านผู้ชม <laughs> เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องก็ถามกันเขามาหลาย นะครับว่าให้มาหาพ่ออ้วนแน่ นะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ไปฟังน้ำกันนะครับผมตัวนะครับ น้ำ เอา นะครับ
ซองมึงหลานก็คือ ไฟเล่านะ หลานสาวที่ถูกฟัน
อ๋อครับเพิ่นออกจากโรงพยาบาลแล้วครับผม
มาแล้ว
สวัสดีครับพ่อ
เออหวัดดีหวัดดี
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็มึงหลานเพิ่น
จังว่า ไอ้ยังมาเอ๊ะพ่ออยู่บ่เนาะแม่แม่ก็อยู่นี่บ่หรือแม่ไปน้ำกัน
น้ำกันมาน้ำกัน
แม่ไปน้ำกัน
กินข้าวถ้วยกันแล้วพร้อม
อยู่พุ่น
กินข้าวถ้วยแล้วก็พากันคุยกัน
ไปบ้านพ่อเย่า
เฮียนพ่อย่าวนะ
ครับผมอืม
ไฟเพิ่นล่ะแต่ว่าเป็นลานอยู่นี่
ครับ ครับผม เอางวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
ว่ามันว่าเขาว่าเหรอ
ของพ่อมาตะเล็กวิ่งตัวเด่นอยู่ครับมาเก้าอยู่ที่พ่อพ่อไม่ได้จับไอ้ใส่เก้าศูนย์น้องสาวบ่เข่าพี่น้อง
น้องน้องสาวสิ บ่เขาเนาะ
จากสุพรรณธรรมดานี่เพิ่น
อืม
นี่ของพ่ออ้วน
บ่ทันได้โทรถามแล้วน้อง
อ่าบ่เป็นหยังเอาของพ่อไปก่อน นะครับผม
อยากฮู้ก็โทรได้มันโดนมือแล้วไหม
อ่า
เนาะ
นะครับผม
แม่นี่โทรหาน้องสาวนะ
เด็กวิ่งจากสุพรรณมันได้ตัวใด
ก็มาติดของเขาแปดดิ
มาติดแปด
แปดแล้วห้า
มาติดห้า นะครับ
ติดแต่เก้ากับเจ็ด
อืมของพ่ออ้วนได้เก้ากับเจ็ด
เออมันเลยบ่เข้า
เก้าพ่ออ้วนกับบ่ได้จับบ่มีเก้าศูนย์นะพอเนาะ
บ่ว่าบ่เข้าคู่
อ่าเลขวิ่งนี่
จับคู่บ่เข้า
เลขวิ่งมาอยู่
เอ้ย
<laughs> เออ
คักอยู่ละเก่าเนาะ
ครับ
หลายโพดลักหน่วย
ได้อยู่แม่ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาน้องชายเบิ่งเนาะมันต้องถาม
ครับ ของพ่ออ้วนได้แล้วป่ะพ่อ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เอามากางก็เนาะ
อ่าเอา
นี่ใช่ล่ะ
ของพ่ออ้วนได้ตัวใด
นี่เด้
ไปเสี่ยงไว้ในเถอะเนาะตำราเนาะ
โอ้เสียงไว้นี่ <laughs> ตำรา
อ่า
เนี่ย
ครับ
หากับเจ็ดบาท
หากับเจ็ดป่ะพ่อ
อืมแต่หลักหน่วย
เอา
สองเก้า
อ๋อ
ห้าสองเก้าหก
ห้ากับเจ็ด
สองหกเก้าหลักหน่วยอยู่
ครับ สองหกเก้าหลักหน่วย
อืม
นะครับหากับเจ็ดนี่หลักสิบบ่พอเนี่ย
อืมหาเฮ็ดให้เป็นหลักเสีย
อืมเอาในของพ่ออ้วนท่านผู้ชม
นี่เขาบ่
นะครับพ่อมันจะโทรหาไอ้
เดี๋ยวโทรถามโทร หาน้องสาวคนนี้
น้องสาวจากสุพรรณเล็กวิ่งจากสุพรรณ นะครับ
เด้อ
เข้ามาหลายงวดด้วยครับท่านผู้ชมนะครับ
แม่นอยู่
แต่งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่นะพอเนาะ
อืมแม่นอยู่ผิดอยู่
อืม ผิดอยู่อันนี้พ่อเพิ่นจะโทรหาน้องสาวเด้อท่านผู้ชมเด้อ อืม เพิ่นจะอยู่บ่ล่ะพ่อเพิ่นว่างบ่
จักแล้วสิบ่อยู่ สิบ่อยู่เฮียนอยู่บ่
อืม เพิ่นโทรถามน้องสาวให้ รับสายบ่ล่ะพ่อ
จังว่านะรับบ่บุ
อืม อันนี้เลขวิ่งจากสุพรรณนะครับต่อสายตรงให้เลย
เออแม่นอยู่
<laughs>
หนึ่งพัน
ฝนตกดีบ่
ตกดีก็ตก
ตก
เนี่ยฮัลโหล จ้าว่าน่ะเรียกเรียก
<laughs> วิ่งตัวไหนครับงวดนี้วิ่งตัวไหนครับ
วิ่งตัวใดก็สั้น
งวดที่แล้วมันก็บ่เข้าไม่อ้ายมันโดดเบิดเลยแหม
อืม เนาะครับ
โดนมาเลยติเปิดละ
อืม อืม
โดนมาเลยบ่
เออโดดเบิดเลยแหม
ครับ
นี่
แล้วงวดนี้ได้บ่ครับหรือจังได
งวดงวดนี้ได้หนึ่งกับศูนย์
ได้หนึ่งกับศูนย์
โอ
อ๋อ
้
เออ
อ่า
อืม
จับคู่บ่ครับงวดนี้ หรือได้แต่เลขวิ่ง
บ่บ่กล้าจับ
เอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะจับใส่
มันบ่เข้าบ่กล้าจับ
จับใส่
เดี๋ยวผมจะจับใส่เลขวิ่งพ่ออ้วน
จับใส่ดีเลยนี่เออจับใส่ดีเลยนี่
<laughs> แต่แต่ธรรมดานี่จากสุพรรณของเพิ่นกับ
อ่า
หนึ่งกับ
มาเด่นมาดีดีเนาะ
เออมันดีอยู่
นะครับผมเพิ่งหลุดงวดที่แล้วนะครับเนาะ
อืมหมดเดียว
จ้าเพิ่งรุดงวดที่แล้วก็เลยยังยังย่านอยู่นะ
อ่า อ่า
หนึ่งกับศูนย์
<laughs> งวดงวดนี้พอได้มางวดนี้ได้มาหนึ่งกับศูนย์นาะครับเนาะ
จ้า
เอาเดี๋ยวผมจะจับใส่ให้ เอฟ ซี จับใส่ของพ่ออ้วนพ่ออ้วนได้หากับเจ็ด อ่า
จ้า
ครับผม
อืม
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเอาเอาเธอ
อ่า
อ่า
เอาเธอละ
เอา นะครับ ท่านผู้ชมนะครับเลขวิ่งจากสุพรรณเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะจับใส่เลขวิ่งของพ่ออ้วนน้ำเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วนี่ครับจับใส่ของพ่ออ้วนนี่ บ่เข่า
บ่เข้า
นะพ่อเนาะ อืม มีเข่ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม
เอาไม่เอาไม่
นะครับหาผู้เพิ่นถามหา
เอารอบนี้ แล้วว่าสิประกบถือว่าท่านรักหน่วย
เออ หาบ่มักชุดของพ่ออ้วนนี่ก็จับใส่ชุดของน้องสาวพ่ออ้วนเนาะพ่ออ้วนเนาะ
อืม
นะครับ
จับใจคือจะหมดก้อน
ครับผม
หมดก้อนเลยสี่คู่เท่านั้น
ครับ ของพ่ออ้วนวิ่ง
มันสูงสุด ยิ่ง
ห้ากับเจ็ด
ห้ากับเจ็ด
บนล่างนะพี่น้องเด้อ นะครับผม อ่า ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้านะพอเนาะ
อืมเนี่ยเข้าเนาะ
เจ็ดสอง
เจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดหก
อืมเจ็ดหก
เจ็ดเก้าอ่านี่ครับผม เลขวิ่งสุพรรณ นะครับผม
มันสิเป็นอีหยังล่ะฮะสิเป็น
เลขวิ่งสุพรรณ
ตาม
นะครับ
ความฝันบ่ล่ะ
อหย่างวันว่าตายโอ้ยมันตายมันตาย
ฝันว่าหลวงพ่อบอกว่ามื้อวันที่ห้าสิตาย
มันเดี๋ยวมันดี
ฝันว่าหลวงพ่อบอกดิครับ
แม่บ่ฝัน
อืม
อืมขึ้น
บอกเลขดิ
ฝันว่าหลวงพ่อบอก
ว่าวันที่ห้าตาย
พระว่า
ครับ
มื้อวันที่ห้า
ครับ
ก็ดีหกหาละนะ
โตที่ตายว่าสั้น
อายุหกหาพอดี
ว่าวันที่วันที่หาแม่อายุเท่าใด
วันที่ห้า
อายุหกหาพอดีนะเอาเนาะ
หกหกสิบห้า
จะว่าเป็นหาศูนย์บ่แม่หกหาศูนย์บ่
เอาก็มาตาย คืออายุหกหา
<laughs> เอาถ้าจับกันตรงกับนี่เลยดิ
แม่แม่นี่ตรงละห้าศูนย์
อ่า
หกสิบหกสนอกหกสิบหก
งอเลยเว้ย
แม่หกหาหรือหกหก
หกหก
หก โอ้ยหกหกถึงได้หกหาหนึ่ง
อืม ของพ่อหาไอหากับเจ็ดเด่นตัวใดพ่อ
เจ้หกห้า เออหกห้า
หากับเจ็ดเด่นตัวใดพ่อ
เด่นเด่นราคาเนี่ย
เน้นตัวใด
มันตายดี
พ่อเน้นราคา
อืม
บ่
เน้นชุดนี้เลยนะพ่อเนาะ
เออเด่นสุดนี่แหละ
อ่าอันนี้เลขวิ่งสุพรรณหนึ่งกับศูนย์นะท่านผู้ชมเด้อ
นี่ว่าหอดวันที่ห้า
อืม
คือสิว่าจังซั้นหลวงพ่อ
นะครับ อ่าหนึ่งกับศูนย์มาได้บนล่าง
อัน
จับใส่เลขวิ่งพ่ออ้วนนะพ่อเนาะ
เออจับใส่เลยบาท
ก็จะได้
อืม
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งไม่รู้นะ
ห้าหนึ่งห้าศูนย์
อืม
นี่
อืมสี่ตัว
นะครับแล้วก็
เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เออ
เจ็ดศูนย์อ่านี่
เออนั่น เด็ดสี่คู่
สิซื้อลอตเตอรี่หรอกลงท้ายเลขห้า
น้องสาวพ่ออ้วนนะท่านผู้ชมนี่จากสุพรรณ อ่ะ ลอตเตอรี่ว่าแม่
สิรู้ลอตเตอรี่
โอ้ยเขาเขาขายหมดแล้วมันบ่มี
ลงท้าย ตัวท้ายห้า
หาศูนย์อาจจะเหลืออยู่ดิแม่
เดี๋ยวบ่บ่หมดแล้วจอง
<laughs> เอานี่บ้าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆ
อืม
นะพ่อเนาะ
เออเอาตัวใหญ่
อ่า อันนี้ของเก่ามาตะเก่า
ของเขาของเขา
อืม
เขาจะวิ่งเข้า
ครับ
<laughs> พอได้แนม
อันนี้เลขวิ่งอ่า
อืม
เลขวิ่งสุพรรณจากสุพรรณบ่าวเฒ่าจับใส่เลขวิ่งพ่ออ้วนได้พี่น้องเด้อ
เออหนึ่งกับศูนย์
เพราะว่าพ่อเพิ่นจับหากับเจ็ดอยู่หลัก
บ้าน
อยู่หลักสิบ
บ้านนั้นมีผู้ขายอยู่บ่ฮะ
ขายยัง
ลอตโอ้หมดแล้วเนี่ย
ลอตเตอรี่
โอ้ยเหมือนแล้วแล้วเจลอตเตอรี่มัน
<laughs> เจลอตเตอรี่หมดแล้ว ครับผมหมดแตะมือมา
<laughs> เออเหมือนเลย
เออ เอานะครับท่านผู้ชมของพ่ออ้วนนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม เด่นหากับเจ็ดด้วยครับวิ่งห้ากับเจ็ดบนล่าง
อืม
นะครับหาสองหาหก
ล่าง อืมเขาปังๆแน่รอบนี้มา
หาเก้า
ประกบคู่
นะครับผมเจ็ดสองเจ็ดหก เจ็ดเก้านะพอเนาะ
อืม
พอเด่นที่ราคาด้วยท่านผู้ชมเด้อ
เออเล่นราคา
นะไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับผมหาสองหาหกหาเก้านี่ ต่อเจ็ดเก้านี่ดัง นะครับผม
อืมแม่นอยู่
เลขวิ่งจากสุพรรณนะครับ
ว่านตรงยังฮะ
ลืมถามเพิ่นเนาะหนึ่งกับศูนย์เด่นบนหรือล่างแต่ว่าเพิ่นให้มาหนึ่งกับศูนย์นะครับงวดเนี่ย
อืม
นะครับหนึ่งกับศูนย์ นะครับจับใส่เลขวิ่งพออ้วนหาหนึ่งหาศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
อืม
นะครับท่านผู้ชมหาผู้ใดมักชุดนี้สี่คูนะพอเนาะ
สี่คู่
อ่าก็ตรงกับความฝันแม่ด้วยเนี่ย
เนี่ยห้าศูนย์
อ่า อันนี้แคปหน้าจอนะครับ ฝันว่าพระที่แม่หรือ
พระ
ครับ
พระวาน
ครับ
อันวันที่หาตัวสิตายว่าซั่น
ครับ อืม
จักสิว่าจังไดตื่นขึ้นมาตกใจ
เออ โอ้ฝันว่าวันที่ห้า
วันที่หาวันที่หาตัวสิตายว่า
ปาด อืม โอ้
วางเลย
บ่แม่นเพิ่นมาให้โชคบ่แม่
จักแล้ว
พระนี่ตีเป็นเจ็ดเป็นแปดก็ได้
อันเกต
แปดห้าศูนย์
เกต เกตพระ
พระเจ็ดแม่ตีเป็นเจ็ดบ่ อืมเพิ่นว่าวันที่ห้าตัวจะตาย
วันที่หาตัวสิตาย
เอาค่ะผู้ชมแคปหน้า
อ
ว่าซั่น
จอตามนี้นะคะแนวทางของพ่ออ้วน
ืม อืม
โอ้ยจักสิจังไดเนาะ
จากสุพรรณนะคะ
เบิ่งเพิ่นจะให้โชคบ่แม่
อ้วนวิ่งห้ากับเจ็ดนะคะ
ให้โชคกับใครในเด้เนาะ
เนาะแม่เนาะ
เป็นชุดบนล่างนะคะ
อืม
เด่นห้ารองเจ็ดนะคะ
อืมเอา
ให้โชคกับใครอยู่เด้
จับคู่ให้ห้าสองห้าหกห้าเก้านะคะ
แม่มักตัวใดล่ะถ้ามักนะ
ก็ว่าสิซื้อหาศูนย์นี่แหล้ว
เจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดเก้านะคะ
ห้าศูนย์นี่บ่
กับกับ
เน้นห้าสองห้าหกห้าเก้าค่ะเลข
เกตหาหาเกตนี่แหล้ว
แล้วหก
วิ่งจากสุพรรณนะคะ
กับเจ็ดห้า อายุแม่เท่าไหร่อายุแม่น่ะ
หนึ่งกับศูนย์นะคะ
หก หกสิบห้า
หกสิบห้าหกสิบหกบ่
ห้าสิ
จอกับเลขวิ่ง
ย่าง
ย่างกับหกสิบหก
อ้วนนะคะเลขวิ่งของ
ย่างหกสิบหก
กันฮอดกันยาบ่ทันเด้อ
น้องสาวบัวนะคะ
หกสิบห้านี่ล่ะ
หนึ่งห้าศูนย์
สีกันยา
หกห้า
หนึ่งเจ็ดศูนย์
อ่านะครับผม
หน้าจอ
กล้วยว่าเราซื้อไป
เออ
หาหลวงพ่อเพิ่นบอก
หมดแล้วต้องเบิ่งกันห้าศูนย์หมดแล้วนะ
หาหลวงพ่อเพิ่นบอก
หาศูนย์ประมาณจากเทียได้แม่หาศูนย์นี่ก็ได้
ยากเนาะ
เป็นเลขประจำผมแล้ว จนว่า เอฟ ซี ว่าเลขหาศูนย์เลขประจำเบ้าเท่า
เออ
ก็บ่ออก
ซื้อแล้วซื้อติดเก้า
จะมามางวดไหนเอาหาศูนย์อีกแล้วสนอกว่าบออกจากเทีย
อืม
นะครับแต่ว่าก็ได้ลอตเตอรี่ไปอยู่แม่ นะครับเอานะครับพาได้โชคน้ำแม่เพิ่นเนาะพ่อเนาะ
เออเอา
เออเพิ่นฝันเห็นพระ
ได้ได้ลอตเตอรี่ไว้อยู่ที่
ได้อยู่แม่
นั่นซื้อซื้อติดเก้าอย่างนี้
นะครับผม เนาะพ่อ
ดอกดูเลย
ออกดูติดเก่าเนาะพ่อเนาะ
ติดเก้า
อ่าเก้าเจ็ดเก้า อืมของพ่อมักตัวใดล่ะพ่อ
มันก็มักซุมนี่แหละนี่
มักซุมนี่ปะ
จังได
ห้าเก้า
ฝันว่าหลวงพ่อว่า
อืม เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
เอาเอา
หา
นะครับถ้าผู้ใดมักหาศูนย์นี่ก็ตรงกับเลขความฝันแม่เพิ่นนี่
เออแม่นอยู่
สามตัวแม่ว่าเอาตัวใด
ตัดแล้ว
แม่ตีเป็นตีพระเป็นหยัง
บ่เอาครับตัว
ถ้ามันเจ็ด
พระเป็นเจ็ด
ห้าเจ็ดเออเจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดหาศูนย์
เออเจ็ดห้าศูนย์
เอาสามตัวพี่น้อง
เป็นได้คือ
หาลอตเตอรี่ เขียนให้เลยตัวแดงๆความฝัน
ห้าเจ็ดห้าศูนย์ อืม
อ่าฝันแม่เพิ่นเจ็ดหาศูนย์
เป็นได
อ่านะครับเอาขอบคุณพ่ออ้วนนะครับพ่อ
อืมขอบคุณหลายๆเออหวัดดี
เอฟ ซี ก็ถามเด็กวิ่งกับแม่นอยู่พี่น้องแต่ว่าจับคู่บ่เขาก็คือบ่เขานะพ่อเนาะ
อืม เออครูนี่บ่เข้าก็คือบ่เข้า
อ่า <laughs> เอาพอกันคลิปหน้า
บางที่ บางที่ก็รักหน่วยถือห้าเทื่อก็รักสิบถือ
เออ อ่านะครับท่านผู้ชมไปหาจับใส่คู่เอา
อืมอืม
เลขวิ่งแม่นอยู่
หาติดเอา
อ่าเอาสวัสดีพ่อ
หวัดดีหวัดดีเออ
ครับ